Ford Ranger Raptor นะครับวันนี้ติดตัวชุดคานขวางนะครับ เป็น Thule Wing Bar Evo นะครับ พร้อมตัวชุดแร็ควางเรือนะครับ Thule Hull-A-Port นะครับ แปดสี่เก้า นะครับผม ตรงนี้สามารถวางเรือคายักได้วาง surfboard ได้นะครับ ในส่วนของตัวขาจับนะครับ ผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวตรงรุ่นนะครับ มีเด็กจับเข้าขอบประตู มียางรองให้ครบนะครับ มีกุญแจล็อกกันขโมยทั้งหมด สี่ จุดนะครับผม ตัวคานนะครับเป็นคาน Wing Bar Black สีดำนะครับผม พร้อมตัวชุดแร็ควางเรือนะครับของ Thule นะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจล็อกนะครับ การขโมยตัวแร็ควางเรือนะครับผม ในส่วนของตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวฐานวางนะครับ สามารถวาง surfboard SUP board ได้นะครับ ตัวคายักได้นะครับ ตัวฐานตรงนี้จะเป็นตัวยางนะครับ ผม เป็นเฟรมยางกันรอยนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาพับเก็บนะครับ เราที่งัดตัวนี้นะครับ ผม แล้วก็พับตัวนั้นลงมาอีกทีนะครับ มันก็จะเรียบไปกับตัวรถนะครับผม อันนี้สามารถติดตั้งได้สองลำนะครับ โอเคครับสำหรับ Ford Ranger Raptor นะครับผมติดตัวชุดแร็ควางเรือนะครับของ Thule นะครับ รุ่น Hull-A-Port นะครับ แปดสี่เก้า ครับ